สามสี่นะคะเดี๋ยวหนูมาขอเบอร์นะคะสามสี่ สามห้าสองเลยค่ะ แต่ได้ค่ะ จะเป็นอะไรนะ ได้ค่ะ อ๋อโอเค สวัสดีเลยเนาะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่ นครชัยแอร์นะคะ เที่ยวเวลา สองทุ่มสี่สิบนาทีนะคะ จะเดินทางจากเชียงใหม่ลงกรุงเทพค่ะ เอ่อ มาตรการของนครชัยแอร์เขาจะจดบัตรประชาชนเรานะคะ เลขที่บัตรเบอร์โทรนะคะ ก็คือเป็นการ บันทึกเนาะว่าใครเดินทางบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยว เขาไปถึงระหว่างทางเขาก็จะมีมาตรการเนาะ สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้นี่ ชุดป้องกันนะคะ ก็จะเปลี่ยนหมวก เปลี่ยนแมสนะคะ เสื้อนี่ก็จะคลุมแขนหมดเลยนะคะ ยกเว้นเท้ารองเท้าแตะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ไม่นานนะคะ เพราะว่า บันทึกเหตุการณ์เนาะว่าเราเริ่ม เริ่มเข้าสู่โหมดที่ เดินทางเข้าสู่พื้นที่เสี่ยงเนาะในกรุงเทพ แต่จำเป็นต้องไปเพราะว่าภาระหน้าที่เราอยู่ที่นั่นนะคะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแข็งแรงสุขภาพนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมหวังเฮงๆรวยๆเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่กรุงเทพอีกทีนึงนะ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่าสรุปแล้วแข็งแรงปลอดภัยดีไหม หรือว่าเจอเหตุการณ์อะไรไหมที่ มันสุ่มเสี่ยงนะคะ จะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ก็ใช้เสียงนานไม่ได้เนาะ เพราะเราอยู่บนรถโดยสารค่ะ แมสพร้อมนะคะ
ขอเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าหก
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สี่เจ็ดสามห้า
สามห้าขอบคุณค่ะ ขอสามสี่นะสามสี่หกก็ได้
อันนี้คือด้านนอกของนครชัยแอร์เชียงใหม่ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น ที่นั่งรอของผู้โดยสาร บางตามากเลยค่ะตอนนี้ อันนี้คือคนขับรถนะคะ นี่คือนครแอร์จะมีบริการตรงนี้ให้ นะคะ มีที่ชาร์จมือถือนะคะ ต้องเอาสายมานะ แต่ที่วางแก้ว ที่วางเท้า แล้วข้างบนทีวีนะคะ ก็ ทักทายนะคะ เฮ้ย ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เก้าหกแปด
ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์
หกห้า หกเก้าสี่สองค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่สัญญา ก็นี่แหละค่ะ เลยไลฟ์สดเก็บเรื่องราวไว้นะคะ แต่ละช่วง แต่ละช่วงที่แบบว่าเดินทาง จะได้มีหลักฐานอะว่าเราไปไหนมาบ้างนะคะ
แล้วก็
เราก็ได้เก็บเป็นความทรงจำไดอารี่ชีวิตในช่องเราด้วยว่า
สี่เก้า
ณ วันนี้เราเดินทางนะ ลงไปพื้นที่เสี่ยงคือกรุงเทพมหานคร เราก็พยายามที่จะ เอ่อ เฝ้าระวังตัวเองด้วยเนาะ สวัสดีปีใหม่จ้า กัปตันช้าง ขอบคุณมากที่แวะมา เอ่อ ตอนนี้รอรถนครชัยแอร์ออกเดินทางจากเชียงใหม่ มุ่งตรงสู่กรุงเทพค่ะ
ขอโทษ
สถานการณ์ก็
ศูนย์หกแปด
พื้นที่เสี่ยงเยอะนะคะในกรุงเทพ ก็เราก็ต้องผ่านนะคะ ต้องผ่านมันไปให้ได้เนาะ ไปถึงแล้วก็ต้อง
เดี๋ยวเขาจะเปิด
ต้องรีบจัดการตัวเอง กักตัวเองนะคะ <chuckles> กักตัวเองแล้วก็
ขอบัตรประชาชน
อาศัย Delivery ค่ะโทรสั่งให้เขามาส่งถึง
ไปพร้อมกับ
ถึงที่พัก มันก็จำเป็นค่ะ ชีวิตมันต้องเดินต่อ ขอบคุณมากนะคะ พี่สัญญากับกัปตันช้างเนาะ มาสั้นๆนะคะ ก็เดี๋ยวรถทัวร์ออกก็คงต้องยุติค่ะ อันนี้ตอนนี้ก็สี่นาทีแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคน สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีประสบแต่ความสุขสมหวังนะคะ แข็งแรงปลอดภัยนะคะ ห่างไกลโรคร้ายนะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองค่ะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็เกาะติดสถานการณ์นิดนึงนะคะ แล้วก็พยายาม พยายามบริหารเวลา บริหารสุขภาพจิตด้วยเนาะ อย่าไปกลัวจนเกินเหตุ แต่ว่าก็อย่าประมาทนะคะ ศึกษาด้วยนะคะว่าอาการของมันจะเป็นยังไง มันใช่ไหม ถ้าเรามีอาการก็ลองโทรเข้าไปที่ศูนย์ฉุกเฉินเขาเนาะ ว่าเราเจอจริงไหมนะคะ มันใช่หรือเปล่า แต่ถ้าไม่ใช่เราก็โชคดีนะคะ มาดามหลินก็มาเชียงใหม่ได้เดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆแล้วค่ะ ภารกิจที่เชียงใหม่ก็เสร็จเรียบร้อย ทำคลิปลงไปได้ประมาณหนึ่งเนาะ แล้วก็มีไลฟ์สดบ้าง ตอนนี้ช่องมาดามหลินก็มีปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ AdSense เนี่ยตอนนี้ก็สะสมอยู่นะคะ คิดว่าลง ลงไปกรุงเทพแล้วก็กลับไปที่ศรีสะเกษแล้วก็คงจะได้ข่าวดีค่ะ เพราะว่า เอ่อ ดูผลลัพธ์การประกอบการแล้วนี่ก็มันถึงแล้วเนาะ น่าจะถึงแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเมลมาจากพี่ยูค่ะว่าเรา เราได้แล้วจริงๆ น้องแขกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หลินคุณสัญญานะคะ ขอบคุณมากนะคะ กำลังจะขึ้นรถทัวร์นครชัยแอร์กลับไปที่กรุงเทพค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะพี่สัญญา เราต้องพัฒนาตัวเองต่อค่ะ เราเป็นยูทูบเบอร์เราก็จะไปรอเพื่อนไม่ได้ค่ะ ต้องเดินสายทำให้ช่องตัวเองเป็นที่รู้จัก แล้วก็เขาชอบที่ตัวเราจริงๆ ไม่ใช่เป็นเพื่อนมาช่วยกันนะคะ เราก็ไปของเราต่อค่ะ พี่สัญญาก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ โรคภัยก็ที่เคยมีก็ให้หายขาดเนาะ แล้วก็ของใหม่อย่าได้แผ่วผ่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ ช่วงนี้มัน มันค่อนข้างไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ ทำใจให้สงบ เอาแนว เอาแนวพุทธเนาะมาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งใดยังไม่เกิดก็อย่าไปวิตกจนเกินเหตุ อยู่กับปัจจุบันให้ให้ให้มีสติค่ะ ก็ตอนนี้นี่ สองทุ่มยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะ เอ่อกำหนดเวลาออกก็สองทุ่มสี่สิบนะคะ เดี๋ยวมาดามหลินก็จะลงแล้วนะ ก็เข้ามา เข้ามาแค่แป๊บเดียวค่ะ มาเก็บบันทึกเรื่องราวขณะที่เราจะเดินทางจากเชียงใหม่ลงไปกรุงเทพ ท่ามกลางสถานการณ์ตอนนี้คือกระ เอ่อ กรุงเทพก็มีหลายเขตที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเนาะ เอ่อ พบผู้ป่วยอะไรเงี้ย แต่ก็เราก็จะต้องอัปเดตชีวิตเราให้ ให้เป็นบันทึกไดอารี่ชีวิตอยู่ในช่องของเราไว้ ขอบคุณนะคะ ทั้งสามท่านที่เข้ามานะคะ พี่สัญญา น้องแขก แล้วก็พี่กัปตันแจ็คนะคะ พี่ช้างเนาะ กัปตันช้างแจ็คสเปโร่นะคะ พี่ช้างนี่น่ารักมาก พี่สัญญาเหมือนกันนะคะ น้องแขกด้วยนะคะ เราก็ไม่ทิ้งกันเนาะ รู้จักกันก็เห็นเราก็แวะเวียนกันมาทักทายกันนะคะ เอ่อ บุ๊ก เจ อาร์ Hi 안녕하세요 Thank you Thank you เอ่อ Happy New Year to you too อ้าย แม่เมาคลีจ๋าที่รัก โอ้โฮ ดีใจมากเลยที่แม่เมาคลีมา เราพูดถึงแม่เมาคลีนะ เรายกตัวอย่างแม่เมาคลีว่าเป็นช่องที่ประสบความสำเร็จที่มี เอฟ ซี รักในความเป็นแม่เมาคลี แม่เมาคลีจะลงคลิปอะไรก็ช่างก็มาตลอด แล้วก็เป็น เอฟ ซี เนี่ยก็อยากจะให้แม่เมาคลีไลฟ์ทุกวัน อยากเห็นแม่เมาคลีอยู่ในกล้องถูกไหม อันเนี้ยคือเป้าหมายที่มาดามหลินอยากจะประสบความสำเร็จแบบแม่เมาคลีเช่นกันนะ ไอมิด ไอมิด ดีมาก ดีมาก ไอมิดนี่ก็เป็นตัวอย่างของความอดทน พยายามแก้ปัญหาที่โดนทำโทษนะ จนตอนนี้พี่ยูใจอ่อนยอมให้สร้างรายได้ได้แล้ว ดีใจด้วย แล้วก็ไม่หยุดนะคะ ชีวิตจริงก็มีธุรกิจสอนการทำปลาทู มีลูกค้าเป็นลูกศิษย์จริงๆ เรียนทั้งออนไลน์ เรียนทั้งออฟไลน์เนาะ นี่แหละคือยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จอีกคนหนึ่งนะคะ แม่เมาคีสวัสดีปีใหม่พี่แขกนะจ๊ะ อ่า Book เจ อาร์ what you why why you say oh <laughs> right now I protect myself. Okay, uh it's time to journey นะ departure from Chiang Mai uh by bus direct to Bangkok. I'm gonna stop live chat now. And thank you for all of my friends come here to join my uh, live stream. Thank you and bye bye now. Have a nice day and happy new year. Bye bye ค่ะ บ๊ายบายทุกท่านนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย